เอาละครับ สวัสดีครับพวกผมนัทศักดิ์นะครับเกม L B L R Win Win Life Adventure <laughs> เกมอะไรไม่รู้เห็นแจกฟรีใน Epic โอเค new game ไปละ แล้วก่อนลืมลดเสียง เสียงดังมากเลยเนี่ย ขัด cutscene ไม่ได้ด้วย แต่เสียงดังมาก แป๊บนึงแป๊บนึง ลดเสียงก่อน โอเค มันจะได้ไม่ดังมาก ไป หยาหยาหยา หยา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  Where is my baby เอบ้า จะไปไหนแล้ว เอลบ้า เอลบ้า เอลบา Here you are มานี่มา My among among away is just a bird อย่าไปเล่นกับพวกน้องเลย มีโรคเชื้อโรคเยอะ โอเค Speaking bird like เดี๋ยวพวกนกนี่มันพูดแล้วมันเหมือนจะพูดบอกรักกัน Garden Family Return กลับไปกลับมา เดี๋ยว เดี๋ยวปู่ก็จะกลับมาแล้วนะ ลูกนั่นไงเขากลับมาแล้ว ไหนอ่ะ อ๋อ นั่นไง เดินไปเลย เดินไปหา Sorry get this โอเค ฉันกลับมาช้าหน่อยอ่ะ เมื่อกี้มีงานอ่ะ I to get it have seen in the nature river I'll be more อะไรวะ โอ้ นั่นใครอ่ะ โอ้ my two is human โอ้สองคนนั้นไง ถ่ายรูปเหรอ เออ ได้ภาพใหม่ มาวะ That's one is for โอเค เลย เลยเอบ้า อ่า S S S um of the photo กราฟิกไปหาตัดต่อรูป แอปพลิเคชัน แอป เออแอป เพีย อะ capture picture เอบ้า Why don't you take a picture เธอถ่ายรูปไปใช่ไหมเอบ้า โอเค Come over here if you can my phone ใช้โทรศัพท์ถ่ายนะ อ่าต้องไปต้องไป Walk and dance get a phone โอเค เนะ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  วิ่งได้ไหมวิ่งไม่ได้ โอเค ยังไงเอบ้าเอาเอาไปเลยแล้วก็ถ่ายดีๆนะ อืม iPhone iPhone อะไรอ่ะ Just point is phone and check a button มีปุ่มด้วยล่ะ ใช้ get is Eba is a picture เข้าไปในโหมดถ่ายรูปภาพ โอเค กดตัวไหนอ่ะ Zoom in zoom out in out โอเค อาร์ ที capture ฮะ Quick look and Eva looking is here ถ่ายเจออะไรอ่ะ Reserving นั่นไง ราชาแห่งป่า What เขามาทำอะไรที่นี่แถวนี้ เอบ้าเฟิร์สถ่ายรูปครั้งแรก เจอกับคุณปู่กับคุณย่า และเจอคิง เจอราชาแห่งต้นไม้แล้วก็ ราชาแห่งต้นไม้กับคุณย่า Here too many more summer เป็นฤดูร้อนที่สุดชอบเลย รักนะ เอโบโล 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 เอโบลา อ๋อ สิบปีต่อมา Monday morning Monday morning วะ เดี๋ยวต้องสายชาร์จก่อน ปริยาเอบ้า ว่าไง So happy you back เธอกลับมาแล้ว ทางอาทิตย์เลยใช่ไหม Yes we are I don't to forget จะพาเข้าไปในเมืองเลย It's January Are you excited เธอเธอตื่นเต้นไหมล่ะ Are you excited um อ๋อพยักหน้าให้พยักหน้า โอเคฉันรู้อะไรเกี่ยวกับทีนี้บ้างนะจำได้ไหม แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวนี้มีเวลาเยอะแยะเลยที่จะให้เธอเต้นแถวนี้อัช and let out not up for the visit town นะเข้าไปเมืองเถอะ You must be hungry หิวมากหรือเปล่าตอนเดินทางอะ Let's go เดี๋ยวเราไปหาซื้ออะไรกินกับ ลุงข้างบ้านที่เราเคยกินกินเลยนะ พี่บอกว่า last call from boat โอเคงั้นก็ใช้เรือฟรีๆเลย โอเคพาไปในเมืองว่ะ อ๋อเป็นเกาะสินค้า โอเค We are little นะมันเล็กมาก จากครั้งก่อนโอ้ยง่วง One be ready Why don't you check out Island โอเค อ่ะชิว เดี๋ยวก่อนนะ ได้ Remake me self girl ฉันมากับหลานสาวด้วยนี่ อ่ะ Win Life Garden โอเคได้หนังสือแล้ว เดี๋ยวก็ได้ครับนั้นจะบอกเป็นคู่มือเมืองต่างๆเอาเอารอบๆนี่แหละ โอเคจำให้ดี อืมพยักหน้า <laughs> เฮ้ยเอียระบบนี้ว่ะ โอเครู้แล้วใช่ไหมจำได้แล้วใช่ไหม แล้วก็ไอ ไอวิทน่าจะพวก เรา ควรไปที่ Together Week ทั้งอาทิตย์เลย แต่ Setly of the three day สามวันเหรอ You are able โอ้ยเหี้ยเยอะว่ะ You are able one now หนึ่งครั้ง แต่อาจจะนะ ไม่อยากสปอยเลยอะมันมีโลมา Oh go expense is take it Robert and ready พร้อมแล้วใช่ไหม อืมมีการพยักหน้าด้วย expensive ตามไป วิ่งตัวไหนวะ หยาไล่นกไล่นกไล่นกหยา โอ้แต่แสงแสงจ้ามากเลยนะเกมนี้ แสบตาวะ เอบ้า เย้ ดิชูเธอกลับมาแล้ว is me is that you very friend Dana คิดถึงฉันไหม miss me ใช้ผิดแล้วเนี่ยใช้ผิดนะ ต้องใช้ ed อย่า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 เพิ่งยังไม่ชำนาญอังกฤษ Cashew is the bean like a year เหมือนผ่านไปละเหมือนผ่าน เหมือนประมาณว่าผ่านไปแค่ปีเดียวเองนะ ที่ไม่ได้เจอกันนานอ่ะ Come on ตามมาเร็ว ฉันมีอะไรให้โชว์ด้วย รอบๆนี้ โอเค อ่าไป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 โอ้ใครอ่ะ ดูสิ นี่ข้างหลังฉัน ชื่อว่า คอสันพรอยเพจเอบาอยู่กับเราอิสมัตไซรัสเยียโอ้เธอมาช่วงสิ้นปีแล้วเนี่ย โอ้ we are gonna to Island เป็นเกาะนี่แหละ หลังจากผ่านมา โอเค ไป ตามไปต่อ บอกว่าไปรอบๆ ไป อืม เก็บให้หมด โอเค โอ้ เป็นเด็กดี เก็บขยะด้วย ไป โอ้ แต่ว่าขยะแม่งเยอะจังวะ That has run and light เธอชอบไหม แต่มันเก่ามากเลยอะ Four four is right เดี๋ยวก่อนนะ What is the noise เหมือนรู้สึกไม่ดีเลยอะตอนนี้ อ่า โลมา อ๋อ ได้ยินเสียงอะไร โอเคแล้วไง เจอ สแตนเดดพ่อของโลมา คอมอนตามฉันมา เราลงไปไปที่ชายหาดแล้วไปช่วยกัน เราต้องช่วยเหลือมัน ไม่ใช่เกมแบบตัดจบไปไวไง แบบปึ้งหายไปเลย ไอ้น้ำหน้าไว้น้ำหน้าไว้โอเค ช่วยอะไรได้บ้างวะ เดอะโลมาก็เดอะโลเดอะดูเพจมันชื่อว่าเอาหนานว่าอะไรวะเอาเขียนว่าโลมาดีกว่า เดอะนี่ใช้กับตัวเดียวอันเดียว is typing มันเจออวนไงเน็ตนี่อาเน็ตเนี่ยอวนชาวประมงได้เลย เราต้องรีบช่วยเขาแล้ว is to need more people เราต้องให้ชวนช่วยแอมฉันคิดว่าฉันน่าจะเข้าไปบอกบางอย่างแล้วก็เขียนโมดมอเฮียให้มากกว่าสองคนมาช่วยนะทำยังไงอ่ะเดี๋ยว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  แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงต้องคาบายละ เดี๋ยวนี้ไม่รู้จอยเป็นอะไร ฉีดคาบายไป แบบ ใช้มากๆไม่ค่อยได้ใช้นานมากๆเลยนะ อืมเหมือนฝุ่นมันจะเข้าไปเฉย เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคมา อาจจะได้ยินเสียงจึ้งบึ้งจึ้งบึ้งเลยนะ บอกว่าอะไรไฟโอเค บอกว่าแล้วนะ of people people ให้คนไปช่วย ขอความช่วยเหลือจากคนหกคน โอ้มีอาบน้ำด้วย ช่วยด้วยครับ ฮะมาช่วยโลมาเหรอ สมอเอเชียฉันไม่ว่างหรอกนะฉันทำกับข้าวอยู่อ๋อไปช่วยอยู่ โอเคเป็นเด็กดีก่อน ทุกทีอยู่บ้านไม่เคยทำนะ นอนขึ้นอีกเดียวครับ เป็นไง
Bienvenidos a Radio Secarral, soy Mateo Labrada
อะไรจะบอกได้ น่าจะเป็นชาวอันนั้นแหละแมวแมวแมวเฮ้ย ไปช่วยหน่อยนะครับไม่อ่านหรอก มีโลมาให้ครับโลมาโลมา เออไปด้วยครับอืมนั่นแหละ โอเคเลยคนหนึ่ง ใครคนหนึ่งวะเอานั่งไง
y hay que dar las gracias de que vivimos en una isla tan bonita como Pinar del Mar. Muchas gracias, yo soy Mateo Lambrada y esto ha sido el tiempo en Radio Secarral. No cambien el canal. Bienvenidos a Radio Secarral.
โอ้ไม่ได้ช่วยอะไร ไปช่วยหน่อยนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดีเชิญไปหาโลมาที่ ทะเล อืม มาแล้ว โอเค อืมนี่ไงพลังความช่วยเหลือวู้ฮู้ สำหรับ Neximon นะก็รอไปก่อน <laughs> ช่วงนี้ไม่มีเวลาเล่นต้องไปฟาร์มอันนั้นยังหนัก โอเคอ่านต่อ วีว่าเยลาอิสโลมาเธอช่วยชีวิตไว้ ดูสิ โลมามันดีใจใหญ่เลยมันมันกระโดดขึ้นมาด้วยอ่ะน่าจะเป็นขอบคุณนะ แล้วก็เป็นรูปที่ดีเลยแล้วขอถ่ายรูปกันนะ สามสี่ ปู้ เอบ้า เอบ้า อะไรวะ เอบ้า เอบ้า ช่วยด้วย I I have seen แต่ฉัน ทำให้เราต้อง เห็นเธอด้วย The people is the light ให้มีชีวิต กินหน้า is hard man พร้อมไหม เอบ้าและ อะไรวะ อ่านไม่ออก ไวไลท์ เรดคอร์ดแล้วก็กิก้า เดี๋ยวเอาเร็ว โอเค name need is a bus อะไรวะ เกี่ยวกับพายุ แต่มันก็ ไม่นานหรอก โอ้โหอ่านเยอะว่ะ ที่ เกาะสีขาวนี้นั้น under is out บนเกาะนั้นจะมีสิ่งแปลกปลอมหลายอย่าง อ๋อเดี๋ยวคงข่าวหน้าหนึ่งวะ เราลงข่าวหน้าหนึ่ง ถ้าเล่นเกมนี้จบนี่ใช้เวลากี่ชั่วโมงนะ เดี๋ยวต้องไปดูละ ไม่แน่ก็แค่ part เดียว โอเค come on กลับกลับมือกันเถอะ Head home ไม่แน่ก็ part เดียวอ่ะขี้เกียจเล่น <laughs> เดี๋ยววันยังไม่จบเลยเดี๋ยวมาเล่นเกมใหม่ อันนี้มาแค่รีวิวเฉยๆน่าจะพอนะ เดี๋ยวถ้ามีอารมณ์เล่นอีกเดี๋ยวเล่นให้จบฮะ อันนี้ เพิ่ง insert เนี่ย โอเลยครับ สวัสดีครับ ก็จบแล้วฮะสำหรับเกมนี้ก็ได้อะไรหลายๆอย่างนะฮะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะสำหรับคลิปนี้ กินอ้าวยังยังไม่กินข้าว <laughs> เธอเดย์ <laughs> ยังไม่จบว่ะ โอเค น่าจะได้ตัดคลิปแล้วแหละก่อน เพราะว่า นิมอนเรายังไม่จบนะ เรายัง มีอะไรที่ต่อไปเรื่อยๆ โอเค เดี๋ยวใกล้ละอีกแป๊บนึง อีกสักนิดนึง ดูไปเรื่อยๆ cutscene แต่เกมน่าเล่นมากนะ ทำไมไม่เจอเกมนี้แต่แรกวะ ถ้าเจอแต่แรกปีที่แล้วหนีซื้อแล้วเนี่ย บอกเลย โอเคสำหรับคลิปนี้กินข้าวไปจุบๆ มา save ตรงไหนวะ เดี๋ยวเอาตามก่อน Of yesterday is after is expensive yesterday เป็นเป็นการหยุดที่ดีมากเลย โอ้ใจเย็น เขากำลังใช้สมาธิอยู่เอบ้าน่ะ เออใช่จริงด้วย พวกเราลืมไปแล้วว่าควร เก็บช่วงเวลา ที่ร่มเย็นเป็นสุขไว้ <laughs> อยู่อะไร is that is bird ไปหานกกันไหม มี had had not ดีกว่า had not much รักเขาเป็นคนที่โชคดีนะ is ในตอนเช้าเลย อืม เมื่อไหร่เขาจะมานะ แต่อันนี้ bird น่าจะไม่มีนกมั้ง เอบ้า That a bird food เธอไปซื้อ เธอรู้จักอาหารนกไหม อ๋อกำลังเล่นอันนี้อยู่ เอบ้า do you mean feeling is my bird just me please มันก็ไปสักไปชื่อหน่อยนะ อาหารนกอ่ะ เอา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 อาหารนกไปให้ โอเค I need to ready พร้อมแล้วใช่ไหม Photo moment อ่ะได้เวลาถ่ายรูป moment นี้แหละ โอเค พอพอพอ save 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 ครับ save โอเคพอแล้วเอาของของของ